บ้านเป็นหนึ่งในปัจจัย 4 ที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ซึ่งในปัจจุบันได้ถูกพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบบ้าน ดีไซน์ หรือมุมฟังก์ชันต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้สอดรับกับยุคสมัย แต่เราก็ไม่สามารถที่จะมองข้ามเรื่องการใช้พลังงาน ซึ่งจะนำไปสู่การเป็นบ้านประหยัดพลังงานได้ สำหรับบ้านประหยัดพลังงาน คือบ้านที่มีการออกแบบให้โปร่ง โล่ง สบาย ภายในอากาศเย็น น่าอยู่ และลดการใช้พลังงาน ซึ่งในการที่จะทำให้บ้านของเราเป็นบ้านประหยัดพลังงาน นอกจากการออกแบบและการเลือกใช้วัสดุแล้ว ยังมีวิธีที่จะทำให้บ้านของเราเป็นบ้านประหยัดพลังงาน มีอะไรกันบ้าง มาดูกันครับ การวางตำแหน่งหรือทิศทางของตัวบ้าน ซึ่งดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออก แล้วเคลื่อนตัวอ้อมไปทางทิศใต้ จนไปตกทางทิศตะวันตก ดังนั้นการวางตำแหน่งของตัวบ้านควรเปิดรับแสงทางด้านเหนือ ก็จะทำให้บ้านไม่ร้อนจนเกินไป ซึ่งจะเป็นการใช้ลมและแสงจากธรรมชาติให้เกิดประโยชน์ การปลูกต้นไม้รอบบ้าน นอกจากจะให้ความร่มรื่นและร่มเงาแล้ว ยังช่วยลดอุณหภูมิรอบบ้านทำให้บ้านไม่ร้อนอีกด้วยครับการติดกันสาดหรือแผงบังแดด ซึ่งบางคนอาจเรียกว่าระแนง ทั้งนี้ก็เพื่อลดทอนความร้อนจากแสงแดดก่อนเข้าสู่ตัวบ้านนั่นเอง ลานคอนกรีตรอบบ้านควรมีพื้นที่แบบนี้ให้น้อยที่สุด เพราะลานคอนกรีตจะเป็นตัวดูดเก็บความร้อนจากแสงแดด และคายความร้อนเข้าสู่ตัวบ้านได้ การเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้า ควรเลือกซื้อที่มีฉลากประหยัดไฟ ซึ่งจะเป็นการช่วยลดค่าไฟและประหยัดค่าใช้จ่ายอย่างไรก็ตาม นอกจากวิธีการดังกล่าวแล้ว การเลือกใช้วัสดุและผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ก็ยังสามารถช่วยทำให้บ้านเป็นบ้านประหยัดพลังงานได้เช่นกัน อย่างเช่น ฉนวนป้องกันความร้อนใต้หลังคา ซึ่งปัจจุบันมีให้เลือกหลากหลายชนิด และเมื่อมีการติดตั้งจะช่วยลดอุณหภูมิภายในบ้านได้เกือบ 10 องศาอิฐมวลเบา มีคุณสมบัติไม่ดูดความร้อน ทำให้ห้องที่ก่อผนังด้วยอิฐมวลเบา มีอุณหภูมิต่ำกว่าห้องที่ก่อผนังด้วยอิฐมอญ นอกจากนี้ยังสามารถทนไฟได้ถึง 1,000 องศา นานกว่า 4 ชั่วโมง ฝ้าชายคา นอกจากจะช่วยระบายความร้อนใต้หลังคาแล้ว ก็ยังสามารถรับลมเย็นจากภายนอกเข้าสู่ใต้ชายคาได้อีกด้วย ซึ่งก็จะทำให้บริเวณใต้หลังคามีอุณหภูมิลดลงหลอดไฟ LED เป็นหลอดไฟที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สามารถช่วยให้ประหยัดไฟสูงสุดถึง 80% นอกจากนี้ยังมีอายุการใช้งานยาวนานเฉลี่ย 5 ปีขึ้นไป ไม้ระแนงวูดพลาสติกคอมโพสิตนอกจากติดตั้งเพื่อความสวยงามของบ้านแล้ว ยังช่วยลดการสะสมความร้อนบริเวณผนังบ้านได้อีกด้วย กระเบื้องมุงหลังคา ซึ่งในปัจจุบันมีให้เลือกอยู่หลากหลายชนิด นอกจากทำหน้าที่ป้องกันลมฝนแล้ว ยังช่วยสะท้อนความร้อนจากแสงแดดก่อนเข้าสู่ตัวบ้านอีกด้วยครับ สีทาบ้าน นอกจากทำให้บ้านสวยงามแล้ว ยังสามารถสะท้อนและป้องกันแสง UV ช่วยลดอุณหภูมิพื้นผิวได้มากกว่า 10% ทำให้บ้านมีอุณหภูมิลดลง กระจกเขียวตัดแสงสามารถสะท้อนพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่ส่องมากระทบผิวกระจกได้สูงสุดถึง 50% ซึ่งจะช่วยลดการทำงานของเครื่องปรับอากาศภายในบ้าน จะเห็นว่าบ้านประหยัดพลังงานไม่ได้มีดีแค่การประหยัดพลังงาน หรือลดภาระการทำงานของเครื่องปรับอากาศภายในบ้านเท่านั้น แต่ยังช่วยส่งเสริมให้มีการอนุรักษ์ และใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และช่วยให้การอยู่อาศัยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ที่สำคัญยังมีความคุ้มค่า ช่วยให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวได้อีกด้วยครับ